ขอเสียงปรบมือต้อนรับหน่อยค่ะ การแสดงฮูลาฮูปนะคะ ประกอบจังหวะของชั้นอนุบาล1และอนุบาล2นะคะ แต่ครูเต้นไม่ได้นะคะครูนินเต้นไม่ได้
อะไรล่ะ
เอาห่วงทีไรมันไม่หมุนนะคะสำหรับครูนิน นักเรียนสอนครูแต่ครูเต้นไม่ได้
ต้นกล้า ต้นกล้าหันหน้ามาหาป้าพี่ลูก เออ
บางคนมาร้องไห้ตลอดรายการนะคะ แต่เต้นสวยนะคะกำลังเต้นอยู่นะคะ น้องไนท์นะคะ มาเช้าก็ร้องไห้พอได้เต้นแล้วหายเลยนะคะ
ยิ้มยิ้มยิ้มต้นกล้าเห็นไหม
ถึงมาลงมาย่ามันกะลูก ดูพี่เฟรมพี่เฟรม เอวนี่เด้งไปเด้งมาเลยนะพี่เฟรมนะ วันนี้หล่อที่สุดเลยเหมือนไผ่พงศธร
อานามาแม่อานามาแม่
นั่งได้ด้วยไหมนะ ทำมือด้วยลูกทำมือด้วยทำมือด้วยทำยังไงนะน้องไอ้ น้องไอ้ เอามือด้วยรำไปด้วย ฟ้อนไปด้วยนะคะเห็นไหมคะดูน้องแพรวาทำนะคะนู่นน้องไอ้ก็ทำได้นะคะฟ้อนไปด้วยนะคะ แต่เดินไม่ได้นะคะเดินไม่ได้หลุด เป็นความสามารถของเด็กๆนะคะ ผู้ใหญ่บางคนทำไม่ได้อย่างคุณนินเป็นต้นนะ แพ้ครูอ้อยและครูอ้อยทำประจำนะคะที่จิ๋มลดแล้วนะคะ
มองกล้องน้ำมองกล้องน้ำ
อ้าวปรบมือค่ะขอบคุณค่ะ เอารับรางวัลก่อน